คำว่าจ้าดดีจ้าดลำเนี่ยครับ แม่มันก็น่าใส่ใจนะว่าเอ๊ะ มาจากไหนคำว่าจ้าดเนี่ยครับ คนเหนือเขาว่าจ้าดตี้แล้ว หมายถึงว่าชาติที่แล้วนะครับ ผมเลยคิดว่า คนไทยเหนือเนี่ยก็รับอิทธิพลมาจากภาษาบาลีสันสกฤตเยอะครับ ชอช้างมักจะเป็นจอใช่ไหมครับ คำว่าชาติหรือชาติเนี่ย ก็คงจะกลับมาเป็นจ้าดเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นคำว่าจ้าดเนี่ย ถ้าไปใช้เนี่ยคล้ายกับคำว่าโคตรในภาษากลางครับ โคตรอร่อยเลย ภาษาเหนือก็ว่าจ้าดลำ โคตรดีเลยเนี่ย จ้าดดี เป็นคล้ายๆกันเลยครับ ว่าคำว่าจ้าดอยู่ตรงไหนเนี่ย ก็แสดงว่ามันแบบสุดยอด มันเป็นแบบโคตรเหง้าตระกูล โอ้ย โคตรโคตรอร่อยเลย โคตรดีเลย แต่ไม่มีคำว่าบรมโคตรจ้าดอะไรทำนองนี้ครับ มีจ้าดอย่างเดียวนะครับ ถ้าโง่สุดๆ เลยก็จ้าดง่าวนะครับ จ้าดง่าว ถ้าสูงปรี๊ดเลยก็จ้าดสูง ถ้าต่ำเนี่ย ต่ำเยอะๆ เตี้ยเยอะๆ จ้าดต่ำมาไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่าจะใช้อะไรที่มันแบบพีคๆ เลยอะ โอ้ คุณพิธานี่จ้าดหลวกะ เนี่ย คุณพิธาเนี่ยฉลาดสุดๆ ไปเลยเงี้ยครับ อันนั้นคำว่าจ้าดเนี่ยครับ แน่นอนครับ มาจากคำว่าชาติในภาษาบาลีสันสกฤตนั่นแหละครับ แต่ภาษาเหนือออกเสียงเป็นจอ แต่เวลาพูดแล้วอะ จอไม้ตรี สระอา ดอเด็กนะครับ ตัดรูปศัพท์ไปเลยครับ ไม่เห็นคำว่าชาติเลยนะครับ แล้วก็สวดมนต์นี่ครับ คำว่าชาติยาเนี่ย ผมตอนเป็นเณรก็สวดว่าจารตินะครับ จารติ ก็เอามาปรุงมาแปลงอะไรต่างทำนองนี้อีกครับ นั้นคนภาคกลางถ้ามาภาคเหนือนะครับ เจอคำว่าจ้าดตรงไหนก็แสดงว่ามันใกล้เคียงคำว่าโคตรครับ จ้าดล้ำ โคตรล้ำครับ จ้าดหลวก โอ้โห โคตรฉลาดเลยครับ จ้าดใหญ่ โอ้โห โคตรใหญ่เลย เป็นต้นครับ